ก็สวัสดีนะครับ วันนี้มาเจอกับช่อง ออดี้ ชาแนล เหมือนเดิมช่วงเช้าๆแบบนี้นะฮะ กับเวลา bonus time นะฮะ วันนี้ในกลุ่มบอกว่ากิเลนมานะ ลองมาเล่นดูฮะ 30 หมุน วันนี้เอางบมา 200 นะครับผม ไปฮะ ขอบคุณสมาชิกนะครับที่แนะนำเกมดีๆให้ทุกวันเลยนะฮะ เอา มาถึงก็ scatter เข้าแล้วนะ 5 ตัวครับ มาลุ้นกันนะ 11 หมุนนะ คูณ 2 ไปฮะ มาลุ้นกัน สวยครับ วายแตกแบบนี้ยังไง โอเครู้เรื่องครับดอกนี้ สวย คูณ 7 แล้วฮะ เดี๋ยวช่วงเย็นๆเราจะมาเล่นเกม เกมไก่นะ ของค่าย pg ฮะ มีสมาชิกแนะนำมานะฮะ เราจะเล่นให้ดูนะฮะ โอเค อีก 6 หมุนนะ ยังไง สวย เปลี่ยนเป็นอะไรก่อน ไม่ได้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวจะมาทำคลิป ให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับผม โอเค A ไหม เปลี่ยนเป็น A ไหม เสียดายว่ะ หมุนสุดท้ายยังไง มา หมุนสุดท้ายยังไง ผักกาดนะ K ไหม ช่อง 2 K มา โอ้โห ของฟรีฮะ ของฟรี 200 กว่าบาทนะ โอเคอยู่ครับ ไป เบ็ด 5เงียบฮะ เจนะ วันนี้มีสมาชิกแนะนำมามีเกมกิเลนสาวถ้ำแล้วก็มาจองเว2นะ ผมเลือกเล่นเกมกิเลนนะ เรามาลองดูนะว่ามันจะแตกไหม แต่กลุ่ม Bonus Time ของเราไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยนะครับ สนใจสมัครเข้ากลุ่ม Bonus Time เราฟรีนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะฮะ ลิงก์แรกเลยนะที่ปักหมุดไว้นะครับผม ผักกาดครับ โอเค ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ ก็เงียบเกิน สวยฮะ เค2ไปต่อฮะ แนะนำกันได้นะฮะ ให้เล่นเกมอะไรบอกได้นะครับผม บางทีเกมบางคนอาจจะแนะนำมาในช่วง bonus time เงี้ย แล้วผมไม่ชอบเล่นไงผมก็ไม่รู้ว่าอยากจะให้เล่นเกมอะไรนะ ผมก็เลือกเล่นแต่เกมที่ผมชอบเล่นนะ ไปฮะ bet 3 บาท มาลุ้นกัน น่าจะ10หมุนคูณ2โอเคครับไป ขอให้ปังฮะไม้นี้ขอให้ปัง โอเค วายมา โอเค ได้ของแพงด้วยนะ สวยดิ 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 มาผักกาดมาเลยแล้วครับผักกาดนะ 10 ชะ3โอ้โหเสียดายผักกาด ลิ้นพันหมดแล้วครับผม ไอ้กบกับเรือนี่เกะกะจริงๆนะ โอเคได้เคนะ เปลี่ยนเป็นคิวเปล่า โอ้โหเสียดายว่ะ ทำงานหน่อยเฮ้ยทำงานหน่อย มา ลุ้นต่อ โอเค สวย เปลี่ยนเป็นยังไง นี่ฮะ ตัวแพง ตัวแพงเท่าไหร่ สวยดิ โคตรสวยฮะ ดอกเนี้ย ไปฮะ อีก 2 หมุน หมุนสุดท้าย หมุนสุดท้ายยังไง โอเค 10 โอ้โห มาสรุปรางวัลรวมกันนะ ได้เท่าไหร่ 870 บาทนะ ดอกนี้ จัดไป เบ็ด 10 ไปเลยฮะ อย่าไปท้อ โอเค ผมมั่นใจนะ ในกลุ่มโบนัสไทม์ของผมนะ โอ้โห ทำไมมันน้อยจังวะ ได้ 7 หมุนคูณ 3 นะครับ จะปังหรือพังเรามาดูนะ โอเคฮะ ผมว่าไม่น่าจะรอดแล้วนะ เพิ่งจะคูณ 7 นะครับ <coughs> ขอโทษครับ 3 หมุนสุดท้าย โอ้โห ผักกาดดอกนี้ 900 บาทนะ เกินปุยมุย คิดว่าจะล่วงนะ สวย สวย 1,167 นะครับ ดอกนี้ กำไรมาแล้วนะ กำไร ดอกสุดท้าย ยังไง ได้เค เปลี่ยนเป็น 10 โอเค รู้เรื่องฮะ พอจบ เลิกฮะ เลิก เงินรางวัลรวมทั้งหมด 1,506 บาทนะ งบ 200 นะครับผม ได้มา 1,700 นะ แค่นี้ก็ได้กำไร 1,500 บาทแล้วนะครับ เล่นไม่ถึง 15 นาทีด้วยนะครับผม เนี่ยฮะ เวลาโบนัสไทม์ กลุ่มเราฮะชัวร์อยู่แล้วครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง ออดี้ ชาแนล ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นเบ็ด ยี่ไปเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ สมาชิกทุกคนที่น่ารัก โอ้โห ไอ้เหี้ยอย่างสวยอะบอกเลย แม่งมาโคตรดีฮะ ขอบคุณโบนัสไทม์ด้วยนะครับผม รู้เรื่องดิ อย่างแจ่มอะ โอเคฮะ น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้ช่องออดี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม